สวัสดีค่ะ ชื่อวินนี่นะคะ ตอนนี้มากับโครงการ CCSC ค่ะ มาเรียนต่อที่ san francisco เป็นเวลา สาม อาทิตย์ค่ะ ที่นี่หนูได้ประสบการณ์เยอะมาก ๆ เลย ตั้งแต่แบบช่วยเหลือตัวเอง ปฏิสัมพันธ์กับ host กับเพื่อน ๆ อะไรอย่างงี้ ที่มันอยู่ใน environment ที่แตกต่างจากเดิมมาก ๆ
เราได้ลองเข้าไปเรียนในโรงเรียนเขา มันไม่เหมือนของไทยครับ มันแปลกใหม่ดี เป็นประสบการณ์ครับ มันสนุกมากครับ แนะ แนะนำครับ
host ที่นั่นก็ใจดีกันทุกคนเลยค่ะ มีพาไปเที่ยวหลายที่มาก ๆ
ก็ผมชอบตรงที่ว่าผมได้ อ่า เข้าไปเรียนเหมือน อ่า คนของอเมริกาจริง ๆ แล้วก็เราได้ไปเที่ยวตามจุดต่าง ๆ ที่ อ่า พี่แอนนี่ได้พาไปครับ
วิชาหนึ่งที่หนูชอบที่สุดที่บ้านเราไม่มีนั้นคือวิชา เอ พี ค่ะ เอ พี เป็นวิชา pre-college เมื่อเราได้เข้าไปในห้องเรียนนี้แล้ว เขาจะเริ่มสอนแบบมหาลัยเลยค่ะ หนูก็เลยคิดว่า ประเทศพวกนี้เขาสนใจเด็ก แล้วก็มุ่งที่จะพุ่งให้เด็กนั้นไปมหาลัยที่ดีจริง ๆ เลยค่ะ ทั้งการเรียน การศึกษา การเลี้ยงดู หนูก็เลยอยากจะชวนชวนทุกคนเนี้ยมาเรียนที่อเมริกาจะได้ประสบการณ์เห็นจริงกับตาเลยว่ามันเหมือนหรือแตกต่างกับบ้านเรายังไงเลยค่ะ